แล้วเหตุผลที่เลือกใช้ Landy Grand นะคะเพราะเหตุใดคะ
เพราะว่าไปดูข้อมูลแล้วเป็นบริษัทที่แบบสร้างบ้านมาตรฐานเชื่อถือได้
แล้วก็ระหว่างการก่อสร้างอะค่ะมีปัญหาอะไรไหมหรือว่าประทับใจในส่วนไหนบ้างคะ
ประทับใจแบบทุกอย่างเลยทั้งรูปแบบบ้านดูแล้วถูกใจทุกอย่างครับ
และการให้บริการคะ
บริการนี่ประทับใจเลยครับ
การก่อสร้างเองอะค่ะคุณภาพการก่อสร้างเป็นยังไงบ้างคะ
ครับดูแล้วก็แบบมาตรฐานถูกใจครับ
ในส่วนของวิศวกรนะคะที่ควบคุมงานเขาทำงานเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ทำงานนี่ก็แบบถูกใจครับดูแลดีครับ
แล้วอย่างช่างนะคะฝีมือการทำงานของทีมช่างของทางบริษัทนะคะได้มาตรฐานไหมคะ
มาตรฐานครับมาตรฐานมากครับ
แล้วถ้ากรณีที่มีเพื่อนที่สนใจสร้างบ้านนะคะจะแนะนำไหมคะ
ครับ จะแนะนำให้แบบเต็มที่เลยครับ
จะแนะนำให้เต็มที่ตอนนี้ก็ทราบว่ามีเพื่อนที่สนใจสร้างบ้านอยู่ก็แนะนำไปแล้วหนึ่งหลังถูกต้องไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็จะ
จะแนะนำให้อีกครับ
ก็คือ
งานเป็นไปที่ลูกค้าพึงพอใจไหมคะ
พอใจครับพอใจพอใจอย่างมากเลยครับ